มื้อนี้ยายอ้อมกับคุณตาในเฮือนนี่สิพาไปขับรถเลาะอ้อม เนวาโฮ Lake เป็นทะเลสาบอยู่เทิงภูเขานะคะ เกิดจากปล่องภูเขาไฟแต่บ่ฮู้จักว่านานเท่าใดนะคะ หนาวค่ะไปฮอดแล้วหนาวต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ เอาสักหน่อยถ่ายรูปเอาไว้เพื่อเป็นสักขีพยานว่าพากันมาเที่ยวแล้วนะคะ เนวาโฮ Lake นี่เขาเจ้าว่ามันเป็นท่อหรือว่าเป็นปล่องภูเขาไฟคือบ่ฮู้จักว่ามันถึงส่ำใดบ่มีไผฮู้บ่มีหลักฐานนะคะ แสดงว่านานมาก ที่จริงทะเลสาบตรงนี้นะคะ คือบ่มีไผฮู้จักว่ามันไปยาวส่ำใด คือมันไปตามท่อของอันลาวาที่มันขึ้นมาจากใต้พื้นดินนะคะ มันสิเป็นท่อยาวไปแล้วมันอาจสิผุขึ้นวังนั้นผุขึ้นวังนี้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามีลาวาผุขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันบ่หลายแต่มันสิเป็นทางยาวไป และบัดนี้หลังจากหันมา นี่ค่ะ หินตรงเนี้ยเป็นหลักฐานได้เลยว่า เคยมีภูเขาไฟนะคะ แถวนี้ เพราะว่ามันเป็นหินลาวาซึ่งมันพ่นขึ้นมาก็หลายบ่อนนะคะบ่แม่นบ่อนนี้บ่อนเดียว มันก็สิมีอ้อมๆไปตามปล่องนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราอาจสิจับภาพบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ลงไปใดๆมามันก็เป็นอยู่แบบนี้นะคะ ทาง city เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดมาคั่นให้มันเป็นเขื่อนเอาไว้เพื่อที่จะเอาให้มันมีน้ำไว้ใช้นะคะ และน้ำวังนี้อันพ่อเฒ่าในเฮือนนี่สมัยเพิ่นยังน้อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยไป ลอยเล่น
Navajo Lake, yeah.
เราก็บอกว่าบางบ่อนก็เป็นน้ำร้อน บางบ่อนก็เป็นน้ำเย็น บางบ่อนก็อุ่น แต่คำว่าร้อนก็บ่ได้หมายถึงว่าร้อนหลายนะคะก็พอไปได้ คือเขาเจ้าให้ลงเขาเจ้ามันปลอดภัยนะคะ เพราะว่าความลึกของ
Did you go
น้ำในนี่มันสิประมาณ25ฟุตนะคะ พื้นผิวของน้ำนะคะก็สิสูง 9,035 ฟุต จากระดับน้ำทะเล ความยาวของน้ำนะคะประมาณ 2.983 ไมล์ และก็ความกว้าง
เห็นว่า
2,625 ฟุตนะคะ เขาเฮ็ดขั้นบันไดให้คนได้ย่างลงไปนะคะ ก็มาจอดรถแล้วก็สิถ่ายรูป วางนี่เขาเจ้าก็มันบ่ลึกเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดทางลงให้คนลงไปเล่นได้นะคะ ยายอ้มก็ลงมาค่ะ ลงมาแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปล้อมๆอ้อมๆทะเลสาบนี่ค่ะ และเขาก็ให้คนลงไปตึกปลาได้ และก็สิเอาเรือไปลอยเล่นได้ หรือว่าสิลงไปเล่นน้ำก็ได้คือกันค่ะ รอบๆข้างก็สิมี cabin นะคะ บางคนก็ไปซื้อที่ไว้ก็ไปปลูกเรือน ไปปลูกอันบ้านพักตากอากาศอยู่ และก็มีบ่อนให้ไปนั่งกินข้าวไปปิกนิกอหย่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีโต๊ะปิกนิกเป็นโต๊ะที่เอาไว้ให้คนมาเล่นมาเที่ยวมากินข้าว แต่ช่วงนี้สิบ่มีคนไปดอกค่ะ เพราะว่ามันหนาวหลายแล้ว ยามร้อนน่ะสิมีคนหลายค่ะ ก็ขับรถอ้อมไปเรื่อยๆนะคะก็บรรยากาศก็ดีดีอากาศก็สดชื่นหนาวเย็นค่ะ แต่ว่า มันก็ดีที่มันยังบ่มี snow หลายเนาะ มันยังบ่มีหิมะหลายก็ขับไปเล่นมันก็ดีเด้อค่ะ เพราะว่าเราไปสัมผัสบรรยากาศบ้านๆแบบเนี้ยอยู่เทิงภูเขาแบบเนี้ย มันได้ความรู้สึกแบบอยู่บ้านเราเลยค่ะ ทางฝั่งนี้มันก็เป็นที่บ่ค่อยเป็นภูเขาสูงนะคะ เป็นที่ต่ำลงมาเราก็สิเหลียวเห็นอันทะเลสาบทั้งหมดนะคะ สวยงามค่ะ ขับรถเลาะเล่นแล้วก็สวยงาม โอเคค่ะ ตอนนี้อากาศกำลังโอเคกำลังดี สิพาไปเที่ยวอีกนะคะ ไผมักขับรถเลาะเล่นหรือว่ามักไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ตามยายอมมาค่ะ ไปนำกันจ้า
Now we're